สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้มามาดูวิวทะเลอีกแล้ว ทะเลสวยๆอีกแล้วครับ โอ้ลมแรง คลื่นแรง คลื่นอย่างแรงเลย ดูดิเขาหาอะไร หาปูหรือหาหอย ดีครับ
นี่ค่ะ
หาหอย
หอยเสียบค่ะ
โอ้เยอะอยู่นะ วันนี้น้ำลงแล้วเนี่ย
น้ำลงค่ะ
โอ้ โอ้นี่คือวิธี มาถ่ายหน่อยนะครับ
ว่า
โอ้มาจากโน่นเลย อ๋อนี่จากมาจากนี่มันได้นี่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อุ้ยครึ่งทางแล้ว อืม ดูวิธีดูวิธีดูวิธี ร่อนนะบาดมาแล้วก็ร่อนแล้วเก็บเอา
เล่นเลี้ยวปะเนี่ย
ฮะไม่ครับ
ฮะ
อันนี้เป็นเป็นคลิป YouTube
เออดีเลย
นี่ เราเห็นแต่ช้อนในน้ำเนี่ยมาช้อนบนบกนะครับ เอาไปขายหรือไปกินเองครับ
ขายค่ะเองด้วยแหละ
อ๋อไปขาย
หาแล้วมันเพลินหาเยอะเขาขอซื้อก็ขาย
อ๋อใช่นะ อ๋อหาไปหามาก็สนุกนะ
หาสนุก ว่าง
อืม
รอลูกเขาพักเรียนก็หาไป
<laughs> ถ้าเกิดเอามือจับอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้นะ
มันก็พอได้ค่ะ
แต่มันจะ มือจะโดน
มือมันจะเจ็บมัน
ได้จะไปโดนพวกไอ้
เออหอย
ไอ้พวก เกล็ดหอยเนาะ
ค่ะ
กาบหอยอันนั้นบาดมือเอา
เปลือกหอยมั่งหอยมั่งผสมกันไปเลือกเอา
เออ
เอาแต่ตัวใหญ่ ตัวเล็กๆก็ปล่อยไว้แต่มันก็หอยเสียบมันจะใหญ่แค่นี้ค่ะ
ครับ เอาไปเอาไปผัดใช่ไหมผัดกะเพราผัด
ผัดกะเพราผัดน้ำมันหอยผัดพริกเผาหรือว่าจะเอาไปดอง
ผัดพริกเผานะ เออ อืม
ก็ดี ไอ้ที่ผ่านมาน่ะคนแก่ๆก็ชอบกินดองกันดองน้ำปลา เคี่ยวน้ำปลา เคี่ยวน้ำใส่น้ำตาล เพิ่มน้ำไปสักนิดนึงเพื่อที่เวลามันเคี่ยวแล้วความเค็มมันจะเยอะไงเราก็ใส่น้ำเพิ่มไปหน่อย
ครับ เพราะว่ามันมีเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่จะไม่เคี่ยวเยอะก็แค่น้ำเดือด
น้ำทะเล
น้ำปลาเดือดอะนะ
ครับ
น้ำปลาเดือดแล้วก็ น้ำตาลใส่พอน้ำตาลละลายก็พอเลยอันนั้นก็อยู่ได้ ไปส่งหอยออกน้ำแห้งพอหอยแห้ง
ได้ทุกครั้งเลยนะ
พอหอยแห้งก็ใส่
ช้อนปุ๊บก็ได้ปั๊บนะมันอยู่ในนี้เนาะ
ใช่
พอพอน้ำขึ้นมันก็ขึ้นมาใช่ไหมพอน้ำลงมันไม่ลงตามน้ำ
ไม่มันจะอยู่ของเขาจะอยู่ตรงนี้ของเขาค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นโซน
อ๋ออยู่นี่เลย
จะเป็นโซนนี้เลย
อ๋อ รอต้องรอจังหวะน้ำลง
บนไปก็ไม่มี ล่างไปก็ไม่มี
อ๋อต้องรู้จักโซนของมัน อ๋อ
เป็นแนวของเขา
ต่ำลงไปก็ไม่ได้ก็ไม่มีสูงขึ้นมาหน่อยก็ไม่มี
ไม่ได้ ไม่มี
อืม พ่อเลยตัวใหญ่ ผัดพริกเผาคงน่าจะอร่อยนะผมว่านะ
ใช่ ใส่น้ำพริกเผาน้อยๆอ่ะ
น้ำพริกเผา ใส่น้ำมันหอยหน่อย
ใช่
โอ้เยอะเลยนะ
อารมณ์กินเม็ดแตงอ่ะ กินเพลินๆแต่พวกหนูก็กินกับข้าว
ครับ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วค่อยกินเล่น
<laughs>
เพราะบ้านนะชอบกินแก้มเหล้า
เออแกมเหล้า เพลินๆนะ
ใช่
กินไปเรื่อย
ผัดกะเพราใส่พริกนิดหน่อย
เออ
พอได้แสบลิ้น
<laughs> โอ้น้ำลงเยอะเลยเนี่ย โอเคขอบคุณครับผม
จ้า
ครับ นี่ เลสวยๆ เลทอมเทียนสวยๆ โอ้ลงไปเยอะเลยน้ำ เดี๋ยวลง ตามลงไปดู ตาม อันนี้คืออะไร นี่มันคืออะไร ลงเยอะเลยครับน้ำ น้ำลงเยอะมาก เออ สวยงาม วันนี้คลื่นแรง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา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  ฟับหมด คลื่นแรงมากวันนี้ อ่า อยู่กับทะเลครับไม่รู้จะไปไหนก็อยู่กับทะเลนี่แหละ ไม่รู้ไปไหนว่างๆก็มาลงทะเล มาดูคลื่นกัน วันนี้คลื่นแรง โอ้โห นู่นไงนู่นไง สวยงาม อันนั้น เป็นวัด วัดกระทิงทอง เวลาใครมาเที่ยวทะเลแถวนี้ก็สามารถขึ้นไปอาบน้ำจืดที่วัดกระทิงทองได้นะครับ มีบริการอาบน้ำจืดให้ด้วย สำหรับคนที่เล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วไม่ ต้องการอาบน้ำล้างตัว ที่วัดกระทิงทองนะครับ โอ้ โอ้โห โอ้ ช่วงสิบโมง ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ครับ ให้ดูบรรยากาศกันไป ทุ่นอันนี้ก็โอ้โห เชือกนะ อันนี้มันมาจากนู้น มันหลุดมาจากอันนู้น เชือกใหญ่ๆเลย โอ้โหขนาดแช่ในน้ำเค็มนะ มันทนได้ขนาดนี้ตั้งหลายปี สวยงามครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ